ตำรวจครับพอดีมา
ดีครับน้อง น้องณัฐพลใช่ไหม ที่ความเมตตาถูกไหม พอดีที่เป็นที่ร้อยตำรวจเอกพนักงาน ลงรับเป็นบังคับการปราบปราม ศาลอาญา ที่ 634/2565 นะ ข้อหาเอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่น ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายปลอมและใช้เอกสารปลอมและบัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ ในประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายนะแก่ผู้อื่น และใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์
สักครู่เดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวให้ดู
ที่ ผู้ออกให้ ได้ออกให้แก่ผู้อื่นใช้ เพื่อใช้ประโยชน์ในการชำระสินค้าทำบริการมีหนี้อยู่ ชำระด้วยเงินสด และลักทรัพย์ของผู้อื่นอันนี้มันเป็นข้อหายาวๆนะ ข้อหาหลักๆก็คือถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ ปลอม หรือว่าใช้เอกสารปลอมหรือว่าใช้บัตร เครดิตคนอื่น
พอจะจำเหตุการณ์ได้ไหมตอนที่เราทำงานที่ JIB อ่ะ ที่พันทิปอะครับ
พันทิพย์พลาซ่า
เนี่ยแหละครับมันมี หมายจับมา
สรุป
น้องพกบัตรประชาชนมาไหม
น้อง
ตั้งแต่ปี61ครับ61 อันเดียวกันครับ
สรุปก็คือน้องณัฐพลจิตพรเมตตาใช่ไหมครับ
ที่อยู่
หมายจับนี้ยังไม่เคยถูกจับถูกต้องไหม แบบนี้ ที่ใช้ผมใช้คำสุภาพคำนี้แน่ใช่ไหม อย่าว่าจับเลยนะเชิญตัวไปก่อนดีกว่าเชิญตัวไปที่กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเดี๋ยวดูหน้าก่อนหน้าตรงไหนวะไม่ใช่ เชิญตัวไปที่กองปราบเจริญที่ ลาดพร้าว เชิญตัวน้องไป แต่ก็พูดชื่อโทษรู้จักนั่นแหละ แต่ใช้คำสุภาพหน่อยเพราะว่าจับเราไม่อยากจะแทงมือมาก แต่ว่าพี่ให้เกียรติน้องพี่ไม่ได้แทงมือ โอเคนะ เดี๋ยวต้องพาน้องไปด้วยแล้วก็แม่ตามไปนะ ตามไปด้วย แค่นี้นะครับ เชิญน้อง
อยู่นะเดี๋ยวผม
ขอบัตรประชาชนหน่อยครับ
ขอบัตรประชาชน เข้า
เข้าไปที่เลย